กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ วันนี้เรามีสูตรเร่งด่วนมาให้กับเพื่อนๆสมาชิกในห้องสูตรคำนวณได้รับชมกันนะครับ สูตรตัวนี้นะครับ สูตรตัวนี้ อ่ามันจะ ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะมาบนหรือมาล่างนะครับ เพราะว่าบางครั้งนี่มันมาบน บางครั้งเนี่ยมันมาล่าง บางครั้งมันมาทั้งบนทั้งล่าง มันเป็นตัวเลขที่น้อยคู่นะครับ มันเป็นตัวเลขที่น้อยคู่ แล้วเพื่อนๆชอบคู่ไหนนะครับ ก็นำไปเลือกซื้อ อ่า สลากกินแบ่งนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ วิธีการคือ มันจะเป็นเลขที่ มันจะมีเลขทั้งหมดอยู่สองชุดนะครับ ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง ไอ้เลขชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองเนี่ยเลขใดที่มันชนกันนะครับ เลขนั้นเป็นตัวที่มันเด่นที่สุดนะครับในการที่เราจะเอาตัวเลขที่เหลือไปจับคู่ให้เป็นสองตัว แต่ผลสุดท้ายบทสรุปสุดท้ายยังไงเนี่ย มันจะได้กี่คู่เนี่ยแต่ละงวดมันไม่เท่ากันนะครับมันไม่เท่ากันสูตรตัวนี้คือบางครั้งได้น้อยคู่นะครับแต่บางครั้งมันก็ได้มากคู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการคำนวณเนี่ยเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับ ห้องสูตรคำนวณนะครับเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังเพื่อหาโอกาสไปข้างหน้า ยังไงก็ขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น สลากกินแบ่งหกหลักนะครับหรืออาจจะเป็นสลาก เอ็น สาม นะครับหวย เอ็น สาม อุดหนุนนะครับอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่เพื่อนๆจะเอาไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆนะครับ <laughs> เราเราไม่พูดนะครับเรารู้กันเรารู้กัน <laughs> เอาทีนี้เพื่อนๆคนไหนที่พอจะมีเวลานะครับผมอยากจะให้จดสูตรตัวนี้ไปด้วยนะครับถ้าหากรอบนี้มันเดินเข้าเราก็นำสูตรนี้ไปคำนวณต่อนะครับคำนวณต่อในงวดถัดไปเลยคืออย่างนี้นะครับ เราสรุปออกมาแล้วยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ไปเปรียบเทียบกับ สูตรของเรานะครับสูตรที่เราให้ไปไม่ว่าจะเป็นบนไม่ว่าจะเป็นล่าง แล้วก็ลองดูซิว่าตัวเลขตัวไหนที่มันชนกัน ที่เราตัดมาแล้วนะครับที่เราตัดมาแล้วมันชนกันโอกาสที่มันจะมาก็มีสูงนะครับ มันก็มีสูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่าไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยผลรางวัลมันจะออกอะไร แต่เราก็ต้องหาแนวทางของเราให้ได้นะครับ <laughs> ให้ได้นะครับ อ้าวมาดูกันเลยนะครับเกี่ยวกับการหาสองตัวบนสองตัวล่างแบบเร่งรัดแล้วนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเร่งรัด วิธีการนะครับเนี่ยอันนี้ผมเริ่มตั้งแต่เดือนมกรานะครับต้นปีกันไปเลยนะครับ ก็เราจะใช้รางวัลที่หนึ่งโดยใช้ตำแหน่งของหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับหรือสองตัวบน แล้วก็เราจะใช้ตำแหน่งหลักสิบกับหลักหน่วยของสองตัวล่างครับเป็นตัวการคิดคำนวณนะครับ เอาวิธีการมันก็คือ เราใช้สองตัวบนก็คือศูนย์กับเก้านะครับ ศูนย์กับเก้ามาบวกกัน แล้วก็ห้ากับหนึ่งมาบวกกันมันดูแล้วมันง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินต่อไปหรือเปล่านะครับอันนี้ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่า บางทีเราคำนวณเป็นสถิติแล้วเนี่ยมันดูดูดีนะครับดูดีพอเอาไปใช้จริงเนี่ยในงวดถัดไปก็ <laughs> อาจจะสมหวังก็ได้นะครับหรืออาจจะผิดหวังก็ได้อันนี้ต้องเตือนก่อนนะครับเงินเพื่อนๆอยู่ในกระเป๋าดีๆอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าชอบก็จัดครับถ้าเกิด ไม่อยากจะเสียเงินนะครับไม่อยากจะเสียเงินก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับหาก ยังไง ถ้าหากเอาไว้ลุ้นนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อความเร้าใจนะครับก็ก็ลองดูได้นะครับลองดูได้ เอามาดูครับมาดู ศูนย์บวกเก้านะครับเท่ากับเก้าครับกล้องโฟกัสไหมเอ่ย เดี๋ยวมาเอาใหม่นะครับกล้องโฟกัสไหมกล้องตัวนี้มันไม่ค่อยจะโฟกัสสักเท่าไหร่นะครับบางทีภาพมันเบลอและบางทีภาพมันก็โฟกัสชัดไหมครับเพื่อนๆอ่าโฟกัสได้ยังอ่าลองดูนะครับ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า นะครับทีนี้ ทำยังไงต่อให้ได้แปดอย่างนี้ครับเก้าตัวเนี้ย ไปบวกเก้าเนี่ยครับผมเขียนลักษณะแล้วนะครับเก้าไปบวกเก้า เราก็เอาเก้าไปบวกเก้านะครับนี่เห็นไหมครับมันก็เท่ากับสิบแปด แล้วทีนี้เอาแปดตัวเนี้ยไปบวกเก้านะครับเห็นไหมครับผมเขียนไปแล้วนะครับเนี่ยนี่บวกเก้าฝั่งนี้แปดมาบวกเก้าฝั่งนี้แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดนะครับได้เจ็ด เจ็ดไปบวกแปดนะครับนะครับเจ็ดไปบวกแปดเท่ากับสิบห้าได้ห้าเราจะได้มาทั้งหมดสี่ตัวนะครับได้แปดได้เก้าได้แปดได้เจ็ดได้ห้านะครับแถวแรก ทำวิธีเดียวกันเลยครับกับสองตัวล่างก็คือห้าบวกหนึ่งนะครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกโยนไปบวกหนึ่งครับเท่ากับเจ็ด เจ็ดโยนไปบวกหกเท่ากับสิบสามครับ สามโยนไปบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ครับเราได้หกเจ็ด สามศูนย์ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าตัวเลขที่มันชนกันได้แก่ตัวเลขอะไร เลขเจ็ดครับ แสดงว่าสองตัว บนล่างงวดถัดไปตัวที่เด่นที่สุดคือเลขเจ็ดนะครับ ทีนี้เราเขียนตั้งไว้ก่อนเลยนะครับคือ เจ็ดเจ็ดเนี่ย เราต้องซื้อเลยครับ เราต้องเขียนไม่ต้องซื้อก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าซื้อเลยเอาเจ็ดเจ็ดตั้งไว้ก่อนเพราะมันอาจจะออกเจ็ดเจ็ด ก็ได้นะครับมันอาจจะออกเจ็ดเจ็ดก็ได้ ทีนี้หลังจากที่ได้เจ็ดมาแล้วนะครับ เป็นสองตัวเนี่ยชุดแรกคู่แรกเลยนะครับคือเจ็ด เจ็ดคือไอ้คู่ที่มันชนกัน คู่ต่อไปนะครับ ไอ้ตัวที่มันเหลือนี่แหละ ไอ้ตัวที่มันเหลือก็คือมันเหลือตัวเลขอะไรบ้างนะครับอ่ามาดูตัวนี้ดีกว่านะครับอันนี้เจ็ด เจ็ด คู่ที่มันเหลือก็คือตัวที่มันเหลือก็คือศูนย์ สาม หก ห้า แปด เก้านะครับ เราก็จับอย่างนี้เลยครับเอาเจ็ดจับกับศูนย์เอาเจ็ดจับกับสามเอาเจ็ดจับกับหกเอาเจ็ดจับกับห้าเอาเจ็ดจับกับแปดเอาเจ็ดจับจับกับเก้านะครับ มันก็จะได้ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับแล้วก็เจ็ด เจ็ดไปอีกหนึ่งตัวกันเบิ้ลนะครับกันเบิ้ล อ่ะอันนี้คือผมจะพูดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับจริงๆอ่ะผมเขียนเสร็จแล้วนะครับอ่านี่มาดูนะครับอ่านี่คือที่ผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้คือเจ็ด ศูนย์ตัวแรกก่อนนะครับคือเจ็ด เจ็ด ต่อไปก็คือ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้าเห็นไหมครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ต้องคูณสองนะครับต้องคูณสองเพราะว่ามันไม่มีการบอกตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยฉะนั้นเมื่อได้ตัวเลขมานะครับก็ลองดูสิครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองบวกกับเจ็ด เจ็ดเป็นสิบสามตัวนะครับ สิบสามตัวแบบสลับหลักแล้วนะครับอ่า เพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับเป็นพิเศษ ก็เน้นตัวนั้นเป็นพิเศษนะครับเหมือนกับเพื่อนๆชอบอ่าชอบแปด ก็เน้นเจ็ด แปดนะครับแต่ตัวอื่นต้องกันไว้ด้วยนะครับต้องกันไว้ด้วย รอบนี้ออกเจ็ด เก้าเห็นไหมครับอ่า พอที่จะเข้าใจวิธีการหรือยังครับแต่มันก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับต้องให้เพื่อนๆ ฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีและทำความเข้าใจเพราะว่าตัวเลขบางครั้งมันบวกแล้วมันได้ตัวเลขเดิมเมื่อมันได้ตัวเลขเดิมมันจะมีวิธีการแบบใดนะครับเพื่อจะหาตัวเลขมาให้ได้ทั้งหมดสี่ตำแหน่ง เอาเรามาดูงวดถัดไปนะครับเจ็ด เจ็ด เก้า สองตัวบนคือเจ็ด เก้า สอง สามคือสองตัวล่าง ใช้หลักการเดียวกันเลยครับเจ็ดบวกเก้าก่อนนะครับ เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกก็คือหก หกไปบวกเก้าเลยครับหกไปบวกเก้าเท่ากับสิบห้าก็คือห้า ห้าไปบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่งไปบวกห้าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกครับ <laughs> หกครับอ่า อันนี้ผมผมเขียนผิดนะครับผมเขียนผิด <laughs> เพื่อนๆต้องต้อง หนึ่งอันนี้บวกห้าอ่าเพื่อนๆต้องตรวจสอบได้ดีนะครับบางทีเนี่ย ผมเขียนเขียนบนสมุดล่างก่อนนะครับแล้วก็เอามาเขียนเนี่ยบางทีรีบเขียนนะครับก็เลยผิดไปแต่ว่าผลลัพธ์ยังไงเนี่ยมันก็ยังออกตรงนะครับถึงตัวเลขมันผิดตำแหน่งไปนิดนึง <laughs> แต่มันก็ยังออกตรงนะครับ เอาทีนี้เมื่อเราได้นะครับแถวล่างอีกแล้วครับสองกับสามมาบวกกันนะครับสองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามก็คือสาม สามบวกแปดเท่ากับ สิบเอ็ดก็คือหนึ่งได้ห้าได้แปดได้สามได้หนึ่งมาดูสิครับว่าตัวเลขที่มันชนกันมีเลขอะไรบ้างมีเลขห้าครับ มีเลขหนึ่งครับ มีเลขห้ากับเลขหนึ่ง ไอ้เลขหกเนี่ย หก หก อ๋อ ไม่ผิดนะครับไม่ผิด ไม่ผิด เพียงแต่ว่าผมผมยืดผมยืดตัวเลขครับผมยืดตัวเลขอันนี้ผมต้องยืดไปเพราะว่ามันมีเลขซ้ำอยู่แล้วไงครับอันนี้หนึ่งบวกห้านะครับหนึ่งบวกห้ามันเท่ากับหก เพราะตอนแรกมันได้หกอยู่แล้วไงครับผมเลขผมยืดไปไม่ผิดนะครับไม่ผิดอันนี้ต้องขอโทษด้วย <laughs> ไม่ผิดนะครับเพราะว่าผมต้องการเลขที่ไม่ซ้ำกันนะครับแต่ละแถว ให้ครบสี่ตำแหน่ง ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเลขที่มันชนกันมีเลขอะไรบ้างจากบทสรุปก็คือมีหกมีห้ามีหนึ่งมีเจ็ดแถวที่หนึ่งมีห้ามีแปดมีสามมีหนึ่งนะครับแถวที่สองชนกันที่เลขห้า แล้วก็ชนกันที่เลขหนึ่งจับมาชุดแรกก่อนเลยครับคือห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ห้า หนึ่งนะครับ ก็ห้า หนึ่ง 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 ห้า ห้าอันนี้คือชุดแรกก่อนครับชุดที่เหลือก็คือใช้เลขห้าจับกับเลขส่วนที่เหลือนะครับก็คือเลขห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า สามนะครับต่อมาก็คือหนึ่งครับหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สามเห็นไหมครับมาดูที่ผมเขียน มีห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดตัวนะครับถ้าสลับก็ อันนี้ห้า หนึ่ง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสองบนล่างนะครับสิบสองคู่บนล่างนะครับสิบสองคู่บนล่างเลขที่ออกอะไรเอ่ยออก ออกห้าหนึ่งล่างครับ ห้าหนึ่งล่าง ออกห้าหนึ่งล่างนะครับรอบนี้ออกห้าหนึ่งล่าง นะครับดู อ้าว มาดูตัวเลขที่มันบวกแล้วได้ตัวเลขซ้ำๆนะครับวิธีการมันจะต้องทำยังไง อันดับแรกนะครับ <coughs> อันดับแรก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ นะครับ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับ สำหรับตัวเลขที่มันเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ สำหรับตัวเลขที่มันเป็นศูนย์ศูนย์เนี่ย เพื่อนๆเอาอย่างนี้นะครับ <coughs> เอาศูนย์บวกศูนย์ก่อนทีแรกนะครับ อันนี้คือเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับงวด ที่ออกห้า ห้า แปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ทีนี้ถ้าเอิดเราเอาศูนย์ไปบวกศูนย์อีกเนี่ย ยังไงผลลัพธ์มันก็ได้ศูนย์ ถูกต้องครับ ถูกต้อง แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ขยายตำแหน่งเนี่ยตัวเลขที่มันเด่นก็คือเลขศูนย์อันนี้มันก็ถูกต้อง เพราะว่าอะไรเอ่ยมันได้ศูนย์ถึงสี่ตัว แล้วงวดที่ออกออกอะไรออกห้าศูนย์กลายเป็นว่ามันไปแสดงความมั่นใจให้กับเรามากนะครับอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ เพื่อนๆเอาอย่างนี้ครับคือเมื่อเราได้ศูนย์ตัวแรกมาเนี่ย เราจะหาตัวเลขตัวที่สองเนี่ยเราเอาศูนย์ตัวเนี้ยขยับไปบวกตำแหน่งนี้นะครับหลักร้อยนะครับ ก็จะกลายเป็นศูนย์บวกเจ็ด จะกลายเป็นศูนย์บวกเจ็ดมันก็ได้จะเป็นเลขเจ็ดเลยครับ ทีนี้เอาเจ็ดไปบวกศูนย์อีก มันก็ไม่ได้อีกแหละครับ มันก็จะได้เลขเจ็ดอีกถูกไหมครับ เราเลยต้องขยับไปบวก เลขเจ็ดหลักร้อยอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราจะใช้เพียง เท่านี้นะครับ เราจะใช้ตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับถ้าหากตัวเลขเรามันตันนะครับ เราจะใช้เท่านี้นะครับเออนี่อันนี้อันนี้อันนี้ เราใช้เท่านี้นะครับนี่ไม่เกี่ยวเราใช้เท่านี้นะครับร้อยสิบหน่วยเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับทำความเข้าใจกับเพื่อนๆสมาชิกหรือว่าเออสูตรของผมเนี่ยมันมันต้องเราเราต้องหาวิธีการจนกว่าตัวเลขมันจะไม่ซ้ำนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราได้เจ็ดตัวที่สองมาเราจะหาตำแหน่งตัวที่สามเราก็เอาเจ็ดไปบวกเจ็ดเห็นไหมครับเจ็ดไปบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ตัวเลขมันก็เปลี่ยนทันทีนะครับ ทีนี้เอาสี่ไปบวกเจ็ดมันก็ต้องเท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่ง แถวที่หนึ่งเราได้คือศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่งนะครับศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่งมาแถวที่สองต่อนะครับ ในงวดวันนั้นออกห้า หนึ่งนะครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะครับ เอาห้าบวกกับหนึ่ง เท่ากับหก หกไปบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดไปบวกหกเท่ากับสิบสาม สามไปบวกเจ็ดเท่ากับสิบก็คือศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ตัวชนกันคือเลข เจ็ดครับ เราเขียนเลยครับคู่แรกที่เราได้คือเลขเจ็ด เจ็ด ต่อมานะครับจับอีกนะครับเอาเจ็ดไปจับกับตัวเลขที่เหลือ อ๋อมีศูนย์ศูนย์ด้วยนะครับอ่ามีเจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เราจับเจ็ดกับศูนย์เป็นคู่เดียวอ่าเป็นหนึ่งคู่ก่อนนะครับคือเจ็ดศูนย์อ่าหลังจากนั้นนะครับจับอย่างนี้ครับ ตัวที่เหลือก็คือเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง อันนี้เพื่อนๆพอที่จะเข้าใจไหมครับอ่าเราจับมาแล้วเนี่ย ในงวดถัดไปออกอะไรเอ่ยออกเจ็ดเจ็ดครับ ออกเจ็ดเจ็ดบนนะครับ ล่างไม่ออกนะครับล่างห้าศูนย์เนี่ยไม่ออกเห็นไหมครับ อ่าถ้าเกิดเราไม่พลิกแพลงสูตรแบบนี้เราก็ มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้คือศูนย์เนี่ยมัน มันถ้าเราจะเอาแบบศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ตัวเดียวเลยเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันต้องหาวิธีการที่จะขยับตัวเลขออกไปให้ได้สี่ตัวนะครับขยับออกตัวเลขให้ได้ทั้งหมดสี่ตัว ต่อมาอีกนะครับอ่าทีนี้รอบนี้มันออกเจ็ด เจ็ดแล้วครับ เราก็เอาเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่เอาสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่งเอาหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าเอาห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกเห็นไหมครับ ตัวเลขมันถ้าเกิดมันไหลไปได้อย่างเงี้ยไม่ว่ามันจะออกเบิ้ลยังไงเนี่ยก็ก็ไม่เกี่ยวนะครับแต่รอบที่ผ่านมามันออกศูนย์ศูนย์นะครับออกศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับรอบนี้ก็ออกไปที่เจ็ดเจ็ด อืม ต่อเลยนะครับต่อเลย เพื่อนๆลองทำแล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วยนะครับบางทีเนี่ย บางครั้งเนี่ยผมอาจจะอธิบายแล้วเพื่อนๆไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดูสัญลักษณ์นะครับดูวิธีการบวกวิธี วิธีการที่ผมให้เป็นคำตอบอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะเข้าใจนะครับบางทีผมอธิบายผิดพลาดไปเนี่ยเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับหรือจดตัวเลขผิดพลาดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพอเราทำตัวเลขอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูสิครับ <laughs> บางทีเราก็ตาลายเหมือนกันนะครับตาลายเหมือนกัน ตาลายแต่ว่าบทสรุปสุดท้ายเนี่ยก็ ก็ยังยังใช้ได้อยู่นะครับบทสรุปเนี่ยมันก็ใช้ได้ถ้าเกิดผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตัวเลขที่ได้มาเนี่ย ผมก็อยากจะเพื่อนๆ ผมเจตนาผมผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจถึงสูตรนะครับแล้วก็นำสูตรพวกนี้ไปเลือกใช้นะครับเพราะว่า เราไม่ต้องรอนะครับพอผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยเพื่อนๆสามารถนำสูตรพวกนี้ไปนั่งคำนวณไปนั่งวิเคราะห์หาเวลาเย็นๆนะครับเย็นๆเลิกงานนะครับทานข้าวทานอะไรอาบน้ำเรียบร้อยแล้วมานั่งเขียน นั่งทำใจสงบสงบและลองวิเคราะห์ตัวเลขที่ผมให้ไปนะครับว่าชอบไหมหรือเพื่อนๆอาจจะไปดูกับของอาจารย์ท่านอื่นแล้วมาเปรียบเทียบกันถ้าชอบตัวใดนะครับเน้นตัวนั้นก็ได้นะครับถ้าต้องการประหยัดนะครับแต่ว่าสำหรับนักลงทุนนะครับ มีกี่คู่ถ้าเกิดเขาสู้ได้เขาจะสู้นะครับเพื่อหาโอกาสที่จะถูกรางวัลเหมือนถ้าเกิดมันเป็นสี่สิบคู่เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาสู้ไหวนะครับเขาสู้ไหว ได้มายี่สิบคู่มันต้องสลับตำแหน่งครับเป็นสี่สิบนะครับเป็นสี่สิบอืมอันนี้เขาเขาไหวนะครับเขาก็เลยสู้แต่สำหรับเรานะครับ <laughs> เราก็คัดดูนะครับคัดคัดว่าเออตัวไหนที่เราชอบเราก็ค่อยเอาไปเน้นตัวนั้นดีกว่านะครับ เอาทีนี้มามาดูในงวดที่จะถึงเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้เลขตัวใดบ้างนะครับอ่ะงวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสามครับเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสาม สองตัวล่างออกสามสองมาดูงวดนี้ครับอ่างวดนี้ งวดนี้มันออกทั้งบนทั้งล่างนะครับเดี๋ยวลืมบอกเพื่อนๆไปอ่างวดนี้นะครับเก้าสี่ เก้าสี่กับห้าสี่ อ่า เก้าสี่กับห้าสี่นี่ครับนี่นี่นี่ที่คิดออกมาได้คืออันนี้คือเก้า ที่ชนกันคือเลข เลขสี่ที่ชนกันคือเลขห้านะครับ พอจับไปจับมานะครับมาออกทั้งเก้าสี่ทั้งออกทั้งห้าสี่ทั้งบนทั้งล่างนะครับรอบนี้ รอบนี้ที่ผ่านมาออก อ่าหกสามบนไม่มานะครับมาล่างคือสาม สามสองครับนี่สามสอง อ่าให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ชนที่เลขสามนะครับเด่นอันนี้ชนห้ากับชนสี่ อันนี้ชน ชนศูนย์กับชนเจ็ดนะครับชนศูนย์กับชนเจ็ด แล้วรอบนี้นะครับมาดูเลยเอาหกบวกสามเท่ากับเก้านะครับแล้วเอาเก้าไปบวกสามเท่ากับสองเอาสองไปบวกเก้าเท่ากับหนึ่งเอาหนึ่งไปบวกสองเท่ากับสามนะครับได้เก้า สอง หนึ่ง สาม เอาละทีนี้บรรทัดต่อไปนะครับสามบวกสองนะครับสามบวกสองเท่ากับห้า ห้าไปบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดไปบวกห้าเท่ากับสิบสอง สองไปบวกเจ็ดเท่ากับสิบเก้าเอ้ยแต่เก้านะครับอ่าก็คือห้า เจ็ด สอง เก้า เอาละครับตัวเลขมาชนกันที่ตำแหน่ง เลขเก้าและเลขสองนะครับเลขเก้า และเลขสอง จับกันก่อนทีแรกเลยครับก็คือเก้าเก้า แล้วก็สองสองแล้วก็จับเป็นสองเก้าครับ นี่คือสองตัว ชุดแรกที่จับกันได้นะครับคือเก้าเก้า สองสอง และก็สองเก้าครับ ตัวเลขดังใช่ไหมครับ <laughs> ตัวเลขดังใช่ไหมครับ ผมว่าหมดแล้วนะครับผมว่าหมดแล้ว ก็วันนี้ไม่ทราบว่าเพื่อนๆถ้าเกิดชอบสองเก้านี่ยังซื้อกันได้หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะมีการปิดการอั้นการสารพัดที่จะไม่รับของเรานะครับ <laughs> สองเก้าเก้าสองเอาทีนี้ผมจะไปจับคู่ให้ดูนะครับผมจะไปจับคู่ให้ดู อ่านี่แหละครับ สองเก้า เก้าสอง ได้เก้าเก้าสองสองที่เป็นเลขเบิ้ลนะครับได้เก้าเก้าสองสองที่เป็นเลขเบิ้ลหลังจากนั้นจับเก้าสองนะครับ มาจับเป็นเก้าสอง แล้วก็จับเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้าเก้าเจ็ด สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด เอาละ เมื่อเราได้เลขคู่เหล่านี้มา จะบนหรือล่างล่ะทีนี้ จะมาบนหรือมาล่าง ไปดูบทวิเคราะห์ครับ <laughs> ไปดูบทวิเคราะห์ครับ ผมแยกฝั่งให้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันออกบนนะครับ เลขทั้งหมด เก้าเก้า สองสอง สองเก้า เก้าหนึ่ง กล้องไม่ค่อยโฟกัสอีกแล้วครับโฟกัสได้ยังครับ เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด ถ้าหากว่าเราคิดว่าวันงวดนี้นะครับค่า x ของเรา มันน่าจะอยู่ในสองตัวบนชุดนี้นะครับคู่เหล่านี้นะครับ ค่า x ของเราก็มีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ฉะนั้นคู่ใดที่มีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็น่าจะไปออกในสองตัวบนนะครับ มีเก้าครับ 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 มีเจ็ดครับมีเจ็ดครับมีเก้าครับ อ่า ก็จะเหลือเก้าเก้านะครับ เอ๊ะทำไมกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับเพื่อนๆอ่ะมันกลับมาโฟกัสอีกแล้วนะครับโอ้ไม่รู้เป็นอะไรโทรศัพท์ <laughs> มันก็จะเหลือเก้าเก้านะครับเก้าสาม แล้วก็เก้าห้า เก้าสอง เก้าเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งเก้า ดังทั้งนั้นเลยนะครับ ดังทุกตัวเลยนะครับ อืมนี่ถ้ามันออกบนนะครับ ถ้ามันออกบน ก็จะมีเลขกลุ่มเหล่านี้แหละครับ แต่ถ้าเกิดมันออกล่างล่ะ ถ้ามันออกล่างเนี่ยเราจะมีเลขเด่นล่างอยู่จำได้ไหมครับ เลขเด่นล่างของเรารอบนี้เราได้เลขคือสอง สามแล้วก็สี่ สองครับ สามครับ มันก็ยังมีเลขที่ไปคล้องจองกับบนอีกก็คือสองเก้าเก้าสองนะครับ แล้วก็สามเก้าเก้าสาม อืม เอาอย่างนี้ไหมครับ เรายังมีสูตรเกี่ยวกับสองตัวล่างอีกก็คือเลขที่ได้คือ ที่ได้สองลดไปเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง ฉะนั้นคู่ที่น่าจับตาที่สุดนะครับ คือต้องมี ศูนย์ หนึ่งหรือสอง เอาละ สองครับ เน้นครับสองสอง เก้าสอง สองสาม แล้วก็สองหนึ่งครับ เห็นไหมครับอ่า สวยนะครับ สองเจ็ด สองเจ็ดนี่ก็สวยนะครับ สองหนึ่งนี่ก็สวยสองหนึ่งเนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับ สองตัวล่างที่เคยให้ไปนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับสองตัวล่างที่เคยให้ไป ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ผมให้สองตัวล่างไป คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่มัน มาก็คือเป็นสองหนึ่งนี่นะครับ สองสามอันนี้สองสองเห็นไหมครับ คือที่ผมเน้นไปให้คือหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งและผมกลัวว่ามันจะออกเบิ้ลนะครับก็จะเป็นสี่สี่แต่ว่าถ้าเกิดไปชนในสูตร สองตัวบนล่างก็จะมีสองสองตัวนี้นะครับแล้วก็สองหนึ่ง เห็นไหมครับ คือกลุ่มตัวเลขเหล่านี้มันน่าจะออกมาที่ตำแหน่งสองตัวล่างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆชอบบนหรือล่างเนี่ยก็ต้องแยกแล้วก็คิดคำนวณให้ดีนะครับว่า ถ้าเอาทั้งบนเอาทั้งล่างเนี่ยรายจ่ายมันจะเท่าไหร่ก็จะเป็นรายรับเท่าไหร่นะครับต้องคิดคำนวณให้ดีนะครับคืออย่าซื้อจนแบบ ถูกไปก็ขาดทุนอย่างนั้นไม่เอานะครับถูกไปก็ขาดทุนเราไม่สนับสนุนนะครับ ยังไงก็ต้องคำนวณให้ได้มีกำไรนิดๆหน่อยๆมันก็คือกำไรนะครับนิดๆหน่อยๆก็คือกำไร หรือว่ารอบนี้มันจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับอืมอันนี้ก็น่าเอาไปคิดเหมือนกันนะครับผมกลัวจริงๆนะครับกลัวเลข เบิ้ลครับ กลัวเลขเบิ้ลจริงๆนะครับรอบนี้ ตำแหน่งบนเนี่ยผมก็กลัวออกเก้าเก้านะครับเก้าเก้านี่คือ ดับเลยนะครับดับ หลายสำนักไม่มีนะครับเก้าเก้าแล้วก็ ถ้าล่างเนี่ยผมก็กลัวออกสองสองหรือสี่สี่นะครับ แต่สูตรตัวนี้มันก็ต้องรอลุ้นในงวดนี้แหละครับว่ามันจะมาบนหรือล่างนะครับมันจะมาบนหรือล่างหรือมันจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่กระแสดังมากก็คือเลข เก้าสองนะครับเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสามแล้วก็สองเจ็ด หนึ่งเก้าเห็นไหมครับมาครบเลยนะครับ เลขชุดนี้เป็นเลข มาครบตามกระแสเลยนะครับเนี่ยดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆไปไล่ดูของอาจารย์สำนักอื่นก็ได้นะครับหรือในทาง Facebook YouTube TikTok นะครับก็จะเห็นหมดเลยนะครับว่า นี่คือกลุ่มตัวเลขที่มันมานะครับ นี่คือกลุ่มตัวเลขที่มันมา โอเคนะครับมันก็จะยาวจนเกินไปแล้วให้ได้เพื่อนๆเอาไปนำตัวเลขไปเลือกซื้อในแอปเป๋าตังครับตอนนี้ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิป บนล่างนะครับไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณครับ